อภิวาทกราบลง หนึ่ง สอง สาม อัญชลี วันทา อภิวาทกราบลง หนึ่ง สอง สาม อัญชลี วันทา อภิวาทกราบลง หนึ่ง สอง สาม อัญชลี วันทา อัญชลี อ่ะ เราเปลี่ยนลงไป เราเปลี่ยนลงไป
ศีลห้า ข้อ 1 ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษา ซึ่งสิกขาบทที่ 1 ว่าด้วยเรื่องเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้อ 2 อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอ ซึ่งสิกขาบทที่ 3 ว่าด้วยเรื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อ 4 มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษา ซึ่งสิกขาบทที่ 4 ว่าด้วยเรื่องเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ข้อ 5 สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษา ซึ่งสิกขาบทที่ 5 ว่าด้วยเรื่องเว้นจากการดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดให้โทษทุกชนิด เบญจธรรมห้าประการ ข้อ 1 เราต้องมีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เพื่อสนับสนุนศีลข้อที่ 1 ให้บริสุทธิ์ ข้อ 2 เราต้องมีความอดทนอดกลั้นขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาอาชีพ ไม่ทุจริตคอร์รัปชัน เพื่อสนับสนุนศีลข้อที่ 2 ให้บริสุทธิ์ ข้อ 3 เราต้องมีความสำรวมในการรักเดียวใจเดียว เพื่อสนับสนุนศีลข้อที่ 3 ให้บริสุทธิ์ ข้อ 4 เราต้องมีความซื่อสัตย์รักษาสัจจะและหน้าที่เพื่อสนับสนุนศีลข้อที่ 4 ให้บริสุทธิ์ ข้อ 5 เราต้องมีสติรอบคอบเห็นโทษและประโยชน์ในขณะทำพูดคิด เพื่อสนับสนุนศีลข้อที่ 5 ให้บริสุทธิ์
สาธุ หายใจเข้าออก สั้นรู้ยาวรู้ จับลมกระทบปลายจมูก ช่องจมูก ลมกระทบส่วนไหนของจมูก รู้ได้ชัดเห็นได้แจ้ง ก็จิตกำหนดวางไว้ตรงนั้นเลย ภาวนาบอกตัวเองในใจว่า หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุท โธ พุท โธ ไปเรื่อยๆ ในการชาร์จแบตเตอรี่พลังงานชีวิต ให้กับตัวเราให้มีความเสถียร จะได้ไม่เป็นคนหัวเหวี่ยงหัวร้อนนะ Jānāmahantā pi mayā hatā mahatthena mahiṃ puññaṃ pamuñcatu sabbadosaṃ bhavantu me bhavantu te. Buddhaṃ anantaṃ, dhammaṃ anantaṃ, saṅghaṃ cakkavāḷaṃ, nibbānaṃ hotu sabbe sattā. สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu.
หนึ่ง สอง สาม
มีลูกยางยอดตั้งถวาย
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
พอก่อน
แบมือลูกแบมือไว้แบมือเฉย
สาธุแล้วแบมือลูก ไปนู่นไปนู่น
แล้วก็เดินวนออกมา วนไปนั่งที่เดิม
ไปก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อน
วนมาตั้ง
ไหว้ก่อน
วนออกไปนั่งที่เดิม ไหว้ก่อนค่อยรับ
เอาแถวสองลูกตามเลยลูกลูกตามเลยลูกตามเลยไม่ขาดตอน ตามมาลูกตามมา ตามมา
ไหว้ก่อนลูก ไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อน
ไปเรียนตัวไว้ลูกไม่ต้องกลัว เราจะบอกสรรพคุณว่าท่านเป็นยังไง
ไหว้ก่อน เอาตังค์ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาลูกไปแต่
จะเก็บแล้วเหรอ
เดินไปเลยลูก
มา
ไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อน
เลยเราแจกรวมก่อน รู้หน้าที่
วนนั่งที่เดิม
รู้หน้าที่ แจกก่อนวันพรุ่งนี้พระป่าวัดพระป่า
เอาลุกเร็ว
พระป่าการศึกษา
ไหว้ก่อนนะ
เป็นของขวัญไปเลยในวันนี้ วันปีใหม่นะ แล้วต้องรู้ด้วยนะครับคืออะไรนะลูกนะ
ลงยาเขียวใช่